มาผมชี้แจงให้ฟังให้ฟังแรงมา เรานะครับเจ้าที่ตำรวจจากกองปราบปรามนะครับเกี่ยวกับการโชคนำหมายค้นของศาลอาญา ลงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่
สืบเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดี
ทับหกสี่ นะครับค้นบ้านเลขที่ เก้าสามเก้า
ว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายถุงมือยางซึ่งไม่ได้รับมาตรฐาน
เก้าสองหมู่ดอนเมืองศูนย์ห้าสอง เป็นหลัง นะครับ
มีการนำถุงมือยางซึ่งใช้แล้วมาซักล้าง
ออกโดยศาลอาญานะครับขอความร่วมมือ
แล้วนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไป
ตรวจค้นนะครับ
โดยใช้บ้านเป็นฐานผลิต เจ้าหน้าที่จึงได้สืบสวนแสวงหาจนทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีการดำเนินการโฆษณาขายถุงมือยางผ่านทางช่องทาง Facebook Marketplace และช่องทางไลน์
เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องดำเนินการทำถุงมือครับเกี่ยวกับถุงมือนะ
โดยแจ้งว่าเป็นสินค้าใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
พนักงานไปทานข้าวเหรอ
ขอหมายค้นต่อศาลอาญาเข้าทำการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว
อ๋อ อ๋อ
จากการตรวจค้นก็พบนายสุกรสมตัว
ครับลูกพี่
อายุ ยี่สิบห้า ปี รับเป็นผู้ดูแลภายในบ้านหลังดังกล่าว ดัดแปลงเป็นกึ่งโรงงาน มีคนงานกำลังบรรจุถุงมือเป็นจำนวนมาก
ครับพี่
พบกองถุงมือยางคละสภาพทั้งสภาพสีขาว และสภาพสีขาวเหลือง ถุงมือยางขาดชำรุด และมีบางส่วนถูกแช่ซักล้างอยู่ในถังซักล้าง
พี่นำ ไหนครับครับ
บางส่วนก็อยู่ในเครื่องอบผ้า
แล้วเนี่ย
ไปเลย
ซึ่งพบแป้งที่ใช้ผสมรวมกับถุงมือในขั้นตอนการอบ ถุงมือยางบางส่วนที่ผึ่งตากพัดลมอยู่ และบางส่วนได้ถูกบรรจุแพ็คห่อเรียบร้อยรอจำหน่าย รวมของกลางทั้งสิ้นกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ
ใช่ยังพูดนะครับ ไม่รู้
กิโลกรัม ทำให้เชื่อได้ว่ามีการปรับปรุงสภาพและคุณภาพของถุงมือยางก่อนจำหน่าย ไม่ใช่ถุงมือที่มีสภาพใหม่ตามที่ได้โฆษณาในสื่อออนไลน์ เข้าลักษณะของการเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้า
ทั้งหมดนี้ เดี๋ยว
ทั้งนี้จากการสอบสวนก็ทราบได้ว่า
เตรียมบัตรประชาชนให้
ผู้ผลิตนี้ ได้รับซื้อถุงมือยางตกเกรดและถุงมือยางสภาพเก่าคละกัน ซื้อกันมาเป็นกระสอบจากแหล่งขายในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งไม่ใช่โรงงานผลิตถุงมือ
ใช่ไหน
นำมาคัดแยกถุงมือยางที่มีสภาพสีขาวดูด้วยตาแล้วเชื่อว่าเป็นของใหม่นำมาบรรจุห่อแล้วส่งขายให้กับลูกค้าทั้งลูกค้าประจำที่จะนำไปขายต่อและลูกค้าทั่วไป
ใครบอกแล้วว่า
ที่ติดต่อซื้อทางช่องทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook Marketplace
ก็ต้องมีลูกชายอยู่แล้ว ลูกชายก็ทางขายตรง
โดยใช้ชื่อ Facebook ว่า สุรกรสมตัว
ลูกชายขายตรงค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ ไปโพสต์ขายถุงมือยางในกลุ่มต่างๆ เมื่อลูกค้าติดต่อขอซื้อถุงมือยางก็จะให้ช่องทางติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์ สุประกรณ์นาย
งานก็มาจากไหนคะเนี่ยมาจากหน่วยไหนคะ
ภาษาอังกฤษ โดยโฆษณาเสนอขายหลอกลวงผู้ซื้อว่าเป็น
จากปคบครับ
คะ
ถุงมือยางผลิตใหม่
ปคบครับ
จากโรงงานที่มีมาตรฐาน
กองปราบปราม การกระทำผิด
นำมาขายแพ็คละร้อยชิ้นในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแพ็คละห้าสิบชิ้นในราคาแพ็คละร้อยบาท อย่างไรก็ตามการกระทำลักษณะดังกล่าวเข้าข่ายต้องสงสัยว่าจะเป็นการกระทำความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองห้าสองสอง
มีเงินไม่มีอะไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจยึดถุงมือยางและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเป็นของกลาง
เอาไปวาง
นำส่งตรวจสอบเพื่อตรวจพิสูจน์ความผิดโดยผู้ครอบครองบ้านหลังดังกล่าว
เราก็ทำมาหากินกันนี่แหละไม่ได้มีอะไร
ยินยอมให้ตรวจยึดนำส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามและคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.เพื่อดำเนินการสอบสวนและตรวจพิสูจน์ดำเนินการตามขั้น
มากมาย
ครับเรียบร้อย
ตอนกฎหมายต่อไป
ครับเรียบร้อยแล้ว
ซึ่ง สถานที่พักและโรงงานผลิตดังกล่าวของผู้ต้องหาตั้งอยู่ที่ย่านเพิ่มสินแขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อน
ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ยิ่งแย่